กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Game Ronin The Last Samurai กันอีกเช่นเคยเนาะ ในรอบนี้เราจะมา ลุยด่านกันเป็นพร้อมกันเนาะเป็นด่านใหม่ด่านที่ห้าคือป่าไผ่มืด ครั้งก่อนเนี่ยผมผ่านผมติดอยู่ตรง ซามูไรใช่ไหมแล้วผมก็ฟาร์มมาจนผ่านแล้วล่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าผ่านมาได้ไงคือแบบผ่านกันมางงมากคือแบบ มันได้ status ในการเลือกของมาดีแล้วก็แบบ คือผ่านงงๆผ่านมาแบบอยู่ๆก็ผ่านอะไรประมาณนี้เนาะ ครั้งนี้เราจะมาลุยกันต่อที่ป่าไผ่มืดเลย คือผมก็ฟาร์มของไว้แบบ เยอะจัดยังไม่ได้ผสมเลยแต่เดี๋ยวคลิปนี้เราไม่ผสมกันเดี๋ยวมันจะยาวเนาะคือเรามีของไว้ดองเนี่ยเพียบเลย ไว้เราจะผสมกัน ผมเห็นคนในกลุ่มเนี่ยเขาไปกันไกลมากแม้แต่บางคนเนี่ยไปจนถึงเวลเวลหกสิบอาวุธของทองกันเพียบเลย ผมคิดว่าจะมีแค่ของสีม่วงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ดันมีของทองมาแล้วแต่ละออฟก็ไม่เหมือนกันก็เป็นสุ่มได้เนาะ อย่างของผมเนี่ยผมก็จะได้ประมาณนี้โอ้โหแบบของโคตรดีบอกเลยสวนกลับผมเป็นประเภทที่สวนกลับเนี่ย ได้จังหนับอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ ผมมีแผนที่ว่า เราจะไปเล่นดาบเล่มนี้กันดาบจันเซี่ยวก็คือดาบยาวเลย แต่เดี๋ยวเราไปว่าของกันที่หลังเดี๋ยวรอบนี้เราจะมาลุยกันด่านที่ห้าเนาะเพราะเดี๋ยวต้องรีบฟาร์มนิดนึงเพราะว่า ผมเห็นคนในกลุ่มกันเนี่ย ไม่รู้ว่าไปถึงด่านไหนแล้วแต่มันมีสามารถที่จะไปฟาร์มเกาะได้คือผมอยากได้เกาะมากๆจริงๆเพราะเกาะเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนหรือแต่งตัวได้ทั้งหมดเลยมีประมาณนี้ ใครที่ไม่เล่นก็จะไม่รู้ไปส่วนคนที่เล่นอยู่แล้วก็จะรู้ว่าเอ้ยโห สู้ๆครับผมยังติดตรงนู้นผมติดตรงนี้ผมบอกเลยว่าใครที่ยังไม่ผ่านด่านสี่ผมก็เป็นกำลังใจให้เช่นกันเดี๋ยววันนี้เราไปลุยกันที่ด่านที่ห้ากัน เช่นเดิม ผมไม่สามารถอัดผ่านโทรศัพท์ได้คือโทรศัพท์ผมไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นมันทำให้อัดไปด้วยไม่ได้ก็เลยเรามาเล่นกันบนคอมเนาะ แล้วก็ เมื่อเล่นกันบนคอมเนี่ยความช่ำของผมก็จะหายไปนิดนึงก็คือเราไม่ถนัดเลยเราถนัดแบบนิ้วโป้งสองนิ้วซ้ายขวาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บฟันกันหัวขาดไปเลยทีเดียว แล้วก็เกมมีอัปเดตกันมาไกลมากก็คือมี status อะไรหลายๆแบบมาให้แบบเยอะมากๆเลย เรียก status ได้ไหมหรือจะเรียกเป็นว่าความสามารถในดาบดีเรามาลุยกันดีกว่า จึ๊บ คือมันมีมาเยอะมากและอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยคือ ความสามารถที่ให้เลือกคืออันนี้ สวนกลับหรือบล็อกง่ายขึ้นโอ้โหผมแบบ อย่างช่ำเขาบอกรอบนี้มีปาดเปลี่ยวผม เป็นประเภทที่ไม่ถอยหลัง ผมสู้อย่างเดียวคือสู้แบบไม่ถอยจำนวนธาตุเพิ่มขึ้นเมื่อปัดป้องเราเอาอะไรดี critical ดีกว่า อ่ะ ไหนมาดูซิเดี๋ยวเอาเมาส์ออกกัน เป่งเป่งเอ้ย เอออุ้ยเฮ้ยแรงแรงแรงคุณไปเล่นไป เอออะไรอะไรเอ้ยเดี๋ยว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 เยอะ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  เยอะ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 คือคือ คือคือเยอะมากคือยังไง เฮ้ยอะไรอ่ะ คือเลือดมี เจ็ดพัน มาถึงเหลืออยู่ ห้าพัน ยังไงครับเนี่ย คือยังไม่เคยเล่นเลยดูดูจากด่านได้คือยังไม่เคยเล่นจริงๆเอ้ย เอ้ย เอ้ยยังไงฮะยังไงยังไง เอ้ยอย่างนี้ โอ้ยตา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 ยโอ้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 ยตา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 ย อ้า เฮ้ย เฮ้ยคืออะไรอะด่านแรกก็ดับแล้วอะ อะไรอะ เฮ้ย โอ้โหมีตั้งยี่สิบด่านแรกก็ไม่ผ่าน เอามาใหม่ ปเปี่ยวมาตรวัดไอ้นี่เป็นถ้าเราต้องควรเอาอะไรดีกระไหลของเราชีวิตมาตรจะ มาตรวัดทักษะจะเพิ่มเร็วขึ้นห้าสิบคืออันนี้จะเด้งเร็วขึ้นปัดป้องเหมือนเดิม คืออะไรครับเนี่ยอ้าวสุ่ม เฮ้ยสุ่มด้วยเหรอ เอ้ย เฮ้ยตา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 ย คือพอเล่นบนคอมแล้วมันเล่นยากกว่าเก่าอ่ะ เฮ้ย ยังไงฮะหรือจะไปยืม iPad เพื่อนมาเล่นดีแล้วอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ คือแบบ เล่นยาก <laughs> ดูดิเลือดมีอยู่ประมาณ ห้าพัน หกพัน เหลือสี่พันแล้วอ่ะ เฮ้ยมันสุ่มเหรอ เฮ้ย โอ้ยไม่ไหว เฮ้ยจริงๆนะเนี่ยเราควรต้องไปเล่นดาบยาว ขอขอแบบเริ่มเริ่มเงียบแล้วเริ่มเริ่มแบบเริ่มจะตั้งใจเล่นขึ้นมาแล้ว ความเสียหายกระบวนท่าความเร็วความเสียหายสวนกลับเราสายสวนกลับครับฟุบฟับฟุบฟับเฮ้ยอะไรนักบวชเหรอ เอ้ยไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินบอกเลยถึงจะเจอกันครั้งแรกเราก็ไม่ได้กินนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยเออ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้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 กัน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  ฟาดอะไรขนาดนั้น อย่า เอ้ย อีกแล้ว เฮ้ย อะไรครับเนี่ยนี่รีด่านใหม่แล้วเนี่ย เอ้ยไม่ได้กิน บอกเลยว่าไม่ได้กินแน่นอนรอบนี้เอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตาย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  เออโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันยากไปหรือเปล่าเนี่ย อ้า เฮ้ยมันยากไป โอ้โหเล่นบนคอมคืออะไรครับเนี่ย <laughs> คือยังไงครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเรามี passive จากน้องแมว โอ้ตาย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  เออ เฮ้ยมันผ่านยากจริง <laughs> เฮ้ยมันผ่านยากมากอ่ะ เฮ้ยคือความระดับระดับมันไม่มี balance เหรอ คือระดับสี่มันยังพอเฮ้ยระดับสี่จริงๆครับผมพูดจริง ระดับสี่กับระดับห้าเนี่ยมันคนละระดับกันเลยนะ คือแล้วผมเล่นบนคอมผมไม่ถนัดอะ อ้างไว้ก่อนเลยเราสู้ไม่ได้คือคืออ้างไว้ก่อนเลยอย่างแรกคือแบบ เฮ้ยมันยากจริงๆ ที่ผ่านมาไม่กี่นาทีที่ด่านสองยังไม่ไปไหนเลยดูดิ อะไรเนี่ยความเร็วความเร็วเสียหายกระบวนท่าเมื่อปัดป้อง ปัดป้องสำเร็จฟื้นฟูค่ากระบวนท่าความเสียอ้าวอัพผิด เอ้ยอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ โอ้ยถอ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 ยโอ้ยไม่ถอยแล้วจังหวะนี้ คือแบบ ต้องตั้งใจเล่นต้องยอมต้องยอมบล็อก เอ้ยไอ้ม่วงนี้ คือ โคตรเล่นยาก ตอนแรกก็เป็นเกมที่แบบมันเล่นได้สนุกจริงๆนะคือผมชอบมากๆแต่พอเล่นไปเรื่อยๆแม่ง ต้องบอกอย่างนี้เลยต้องต้องขอหยาบเลยว่า <laughs> แม่งหัวร้อนมาก แล้วก็ช่วงนี้ วันจันทร์ใช่ไหมเอ้ยวันนี้วันวันจันทร์ คืออยู่ๆอากาศก็เริ่มหนาวก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะใครที่แบบหน้าแห้งอะไรก็ทาครีมกันด้วยเด้ออย่างผมนี่ไม่ใช่สายแบบมีครีมอยู่ใช่ไหม ผมนี่ต้องวิ่งหาต้องไปถึงเซเว่นเลยนะต้องต้องไปหาเลยเพราะผมไม่มีครีมจริงๆคือแบบไม่ใช่แตกยันขาแตก แตกยันหลังก็บอกเลยคือ เป็นลายปานกันเลยทีเดียวเฮ้ยนี่ความเสียหาย critical ความเร็วในการเคลื่อนที่ความเสียหายที่รับจะลดลงเมื่อติด stun เอาดีครับโอ้โหเราสายบ้าพลังอยู่แล้วไปลุยกระดานที่สามเร็วนักบวชแห่ง เอ้ย เออไม่ได้กินไม่ได้กินบอกเลย เอ้ยเอ้ยไม่ได้กินหรอกนี่นี่โอ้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 เจ็บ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  เอ้ย เอ้ยบอกเลยเรามีความไวเป็นของแมว แน่เฮ้ยผ่านด่านผ่าน ผ่านสามไปแล้วเว้ยผ่านแล้วเว้ยผ่านแล้วพี่มาแรงบอกเลยยิ่งเล่นยิ่งช่ำ อุ้ย บอกเลยยิ่งเล่นยิ่งช้ำอันติดีกว่าเดี๋ยวตายขอผ่านไปด่านที่สี่
この剣で全てが決まる。
เอ้ยนี่ดาบพิฆาตสี่ทีสี่ตัว one shot one kill นี่สร้างความเสียหายกระบวนท่าแก่ศัตรูเมื่อป้องกันการโจมตี อันนี้น่าจะเป็นแบบใหม่หรือเปล่าเราไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็คือปกติผมปล่อยฟาร์มทุกวันเลยปล่อยตลอดเลยปล่อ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 ยทำอาวุธเดี๋ยวเราค่อยไปทำอุปกรณ์ไอทีที่หลังดีไหม มูลหนังสือสายน้ำไหลเมื่อปัดการโจมตีบนท่าเพิ่มขึ้นเอานี้ดีไหมอะสร้างบนท่าให้แก่ศัตรูเมื่อป้องกันการโจมตี เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเก็บนินจาก่อนเลยตัวรำคาญ อ๋อตาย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  โอ้ย อ้า ไฟไม่ตุดไฟไม่ตุด เออ ไม่แพ้เราจะลุกขึ้นไม่มีข้าวปั้นจะลุยแล้ว เอ้ยไม่ได้กิน ไม่มีข้าวปั้นแล้ว เอ้ยอย่ายิงไอ้นี่ก็ยิงเก่ง เอ้ยปัดป้องปัดป้อง ปัดป้องโอ้โห ยิงช้ำ เล่นบน พี ซี เริ่มจะช่ำแล้วถ้าเกิดใครได้ยินเสียงคีย์บอร์ดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคือแบบไมค์กับคีย์บอร์ดมันอยู่ด้วยกันจริงๆอยู่ใกล้ๆกันมากๆเพราะถ้าเกิดเอาเอาไกลไปก็จะไม่ได้ยินเสียงกันดี เออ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  โอ้ยโคตรแรง อ้า ตาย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  เอ้ยเออ คือพวกเองจะเก่งกันไปไหนเนี่ยถามจริง คือ <laughs> มึงเพิ่งถึงแค่ด่านห้า ห้าในยี่สิบ ห้าในยี่สิบ คือยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของด่านเลยจริงๆนะเนี่ย คือแล้วว่าผ่านโคตรยาก แล้วเวลาผมเล่นผ่านไปแล้วเนี่ยผมจะไปเล่นกันในโทรศัพท์ไงก็คือแบบทุกท่านก็ไม่เห็นกันอยู่แล้วใช่ไหม แล้วพอเล่นใน พี ซี ก็แบบ คือผ่านอย่างยาก แล้วลุยต่อไปเร็วเข้าปั้นชุดสุดท้าย คือชุดสุดท้ายเนี่ยเราต้องใจเรื่องความเสียหายที่ได้รับจะลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อป้องกันการโจมตีหนักเอานี้ดีกว่า เพราะเราเริ่มเริ่มจะเคาน์เตอร์ไม่ได้แล้ว คือดาบมันโคตรหน่วง นี่ นี่เนี่ย เออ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 ไม่ต้องลุมตีขนาดนั้นนะขอร้อง เฮ้ย เอ้ยไอพวกตัวช้าๆนี่ก็เคาน์เตอร์ยากเหลือเกินนะ เอาเมาส์ออกกัน คือแบบนี้โคตรตั้งใจเล่นเลยเนี่ยคอมเปล่า เอ้ยมานี่ไม่ได้กินหรอก โอ้ยจะเคาน์เตอร์ตัวไหนก่อนดีเนี่ยเออ อ่ะ โอ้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 ยไม่ได้กินไม่ได้กินบอกเลย ไม่ได้กิน เอ้ยบอกเลยเลือดสองร้อยพี่จะผ่านไปให้ดู บอกเลยเลือดสองร้อยจะผ่านไปดูพุ่งโดยไม่ยังคิดความเปล่าเปลี่ยวความเร็วในการเคลื่อนที่ ความเสียหายที่รับจากท่าทางลดลง ไม่รู้ครับแต่เลือดเหลือหกร้อยยังไงก็ตายดูจากแววแล้วเอ้ยกันอยู่เออ อ่ะ เคาน์เตอร์ได้ยังไงสองที เอ้ย เออเอออ่ะเออ ลุก เรามีตัวเยอะลุก ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา Surin เอ้ยเคาน์เตอร์ แล้วตอนนี้อย่าว่าแต่เคาน์เตอร์โอ้ยโอ้ย จะเคาน์เตอร์หรือปัดป้องเอาสักอันงง คือแบบ เล่นโคตรยาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้าหลัง คือจะกันตัวไหนดีเนี่ยเฮ้ย ไม่ไหวแล้วไปเลย
覚悟。
เออเออเออ คือแบบโดนตีจนอันตีโง่ก็คิดดู เลเวลคูณสองละกันเอาเอาเด้งเลือดกันเอาเด้งเลือดกัน เงียบตอนนี้ต้องเงียบตั้งใจเล่น บอกเลยว่าต้องเงียบเอ้ยไอ้ดีก็ยิงเก่ง เอ้ยปัดป้องรู้สึกยังไงนะกันเดินปัดป้องมีแทง ตอนนี้ต้องเอาเลเวลคูณสองแล้วบอกเลย ขอเด้งเลือดกัน ไม่ไหวแล้ว เอา
その力はお主のものだ。
เอาเอาแม็กเลือดตัวเองเพื่อแลกกับพลังโจมตี จงขายวิญญาณ เพื่อมอบแด่ปีศาจเออ เฮ้ยอะไรเนี่ย เองเป็นใครต่อย เออ มาต่อยไม่พูดไม่จา คุยกันดีๆก็ได้ไม่ต้องต่อยกันก็อยู่เดินมาจ้วงเอาจ้วงเอา เขาปัดบท แล้วนี่พี่เป็นใครครับในขอดูนี่มีไหม ไม่ใช่ฝึกซ้อมมีหรือเปล่า ไม่ขึ้นด้วยแล้วนี่พี่เป็นใครครับพี่หัวโล้น อยู่ๆก็เดินมาต่อยกันไม่รู้จักไม่พูดไม่จาคนอะไรนักเลงนักเลง อ่า เข้าปั้นหมด <laughs> เอ้ย โอเคถ้าเข้าปั้นหมดเราก็มากันแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปลุยด่าน <laughs> ลุยด่านกันแบบเงียบๆดีกว่า ก็ยังขายขี้หน้าเหมือนเดิมโอเคใครที่ดูแล้วชอบหรือยังไงก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมใครที่ไม่ชอบก็ลองโพสต์แจ้งกันไว้ได้เดี๋ยวเราปรับปรุงกันให้ส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบาย